มึงใครผีเก้าอี้เหรอ ใครวะ ฮะ มึงเป็นใคร หืม คนหรือหมา อือหือจ้า นั่งสบายนะ เอา โยกเก้าอี้ดูหน่อยสิ โยกหน่อยเก้าอี้อ่ะ เดี๋ยวป๋าโยกให้ อ่ะมึง อ่ะป๋าโยกป๋าโยก อ่ะโยกอ่ะ ผียังอยู่ไหมผีของเล่น